จับตาชั่วโมงที่เหลือ หลังผลเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชา ตกลงเตรียมหยุดยิง เริ่มเที่ยงคืนนี้ ฮุนมาเนตจับมือภูมิธรรม หลังแถลงข่าวหยุดยิง โดยมีคนกลางนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย รวมถึงสหรัฐอเมริกาและจีนร่วมวงประชุม พร้อมสรุป 3 ข้อนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน พร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีไทย และพลเอกฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้แถลงข่าวร่วมกันหลังการประชุมหยุดยิง ที่ปุตราจายามาเลเซีย โดยแบ่งออกเป็น 3 ข้อดังนี้ 1. หยุดยิงทันทีโดยไม่มีเงื่อนไข ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันนี้ 2. จะมีการหารือในระดับ RBC แม่ทัพภาค 2 และภูมิภาคทหารที่ 4 และ 5 ของกัมพูชา ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา 3. จะมีการประชุม GBC รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสองชาติ ในวันที่ 4 สิงหาคม 2568 โดยกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ โดยมาเลเซียจะหารือกับอาเซียน ในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเป็นผู้สังเกตการณ์ในการเจรจาหยุดยิง เพื่อสนับสนุนสันติภาพ โดยให้นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ และรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของไทย กัมพูชา และมาเลเซียจะหารือร่วมกัน เพื่อกำหนดกลไกการปฏิบัติร่วมกันต่อไปสำหรับการประกาศหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข จะใช้ในกรณีหยุดปะทะเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าคู่กรณีไม่รับผิดชอบต่อการสูญเสียแต่อย่างใด ซึ่งนั่นจะต้องมีการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปอยู่แล้ว แต่น่าจับตามองในชั่วโมงที่เหลือก่อนเที่ยงคืน ว่าจะมีเหตุปะทะรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ เนื่องจากตอนนี้ก็ยังมีการปะทะของทหารทั้งสองฝ่ายอย่างต่อเนื่อง ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร